เคยอ่านนะคะ เรื่องของนวัตกรรมของประเทศอิสราเอล ทุกคนก็รู้นะคะว่าประเทศอิสราเอลเนี่ยเขาโดดเด่นมากในเรื่องของการใช้เทคโนโลยี เขาขาดแคลนทรัพยากรนะคะ เขาขาดแคลนน้ำ เขาขาดแคลนแรงงานนะคะ แต่ประเทศอิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศที่มีสตาร์ทอัพนะคะมากที่สุดเป็นอันดับสองรองจากสหรัฐอเมริกา อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนรู้ว่าเขาชนะทุกอย่างได้ด้วยเทคโนโลยีค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันนะคะว่าเทคโนโลยีมันสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศจริงๆ และสองปีที่ผ่านมาที่เราทำงานร่วมกับเกษตรกร แล้วก็เห็นแล้วว่า สิ่งนี้มันสามารถสร้างรายได้เพิ่มให้เกษตรกรนะคะ สิ่งนี้สามารถทำให้เกษตรกรปรับวิธีการทำงานของเขาได้ นี่คือสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจว่าทำไมเราถึงจะต้องใช้องค์ความรู้เข้าไปเปลี่ยนแปลงเกษตรกรค่ะ จุดเริ่มต้นของโครงการสกลนครโมเดลนะคะ ก็เนื่องจากว่ากรรมาธิการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรมนะคะ เห็นว่าประเทศไทยวันนี้เรามีปัญหาเรื่องความยากจนและเรื่องความเหลื่อมล้ำนะคะ สาเหตุของปัญหาก็คือว่าเราได้นำเอาความรู้และก็วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยเข้าไปประยุกต์ใช้กับเกษตรกรน้อยมากจริงๆค่ะ ดังนั้นมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่กรรมาธิการของเราก็เลย คิดว่านะคะ เราอยากจะ ไปยกระดับรายได้ให้กับเกษตรกรนะคะ ด้วยการนำเอาองค์ความรู้เข้าไปใช้ และที่สกลนครก็เป็นพื้นที่หนึ่งนะคะ ที่เรามีความพร้อมที่จะรองรับโครงการ ด้วยหนึ่งละเกษตรกรของเราประชากรของเรานะคะ มีรายได้ต่อหัวต่ำนะคะ อันที่สองก็คือว่าเรามีสสในพื้นที่นะคะ ก็คือตัวพี่นกเองที่มีความสนใจในเรื่องของการยกระดับอาชีพชาวบ้านด้วยองค์ความรู้เป็นเบื้องต้นอยู่แล้ว ดังนั้นกรรมาธิการก็เลยเลือกพื้นที่สกลนครนะคะ เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำโครงการจังหวัดโมเดลนะคะ นั่นก็คือมีเป้าหมายที่จะเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร เป้าหมายของเราก็คือ หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ อย่างยั่งยืนโดยเอาองค์ความรู้เข้าไปใช้นะคะ อันนั้นคือที่มาของโครงการค่ะ สำหรับการเลือกนะคะว่าเราจะเอาเรื่องอะไรมาพัฒนาในพื้นที่สกลนคร เราก็พิจารณาจากหนึ่งก็คือว่าในพื้นที่เกษตรกรของเราทำอะไรอยู่นะคะ เราไม่ต้องการที่จะไปเปลี่ยนวิถีของเกษตรกรทั้งหมด และเราก็ดูว่าสิ่งที่เขาทำอยู่นั้นอะไรมีศักยภาพในการที่จะไปยกระดับเขาได้ และเราก็มีคำถามต่อไปว่าถ้าเขามีถ้าสิ่งนี้มีศักยภาพแล้วองค์ความรู้ที่เราจะใช้นะคะ หรือว่า technical solution ที่จะเอาลงไปใช้กับเกษตรกรอย่างแม่นยำนั่นน่ะ มันคืออะไร ถ้าเรามีองค์ประกอบแบบนี้ครบ เราก็มองเห็นความสำเร็จอยู่ข้างหน้า เราก็เลือกโครงการเหล่านั้นขึ้นมา อย่างเช่นที่สกลนครนะคะ เรามีความโดดเด่นในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพ เรามีเรื่องของผ้าย้อมคราม เรามีเรื่องของสมุนไพร เรามีเรื่องของป่า ซึ่งเราเรียกว่าป่าครอบครัวนะคะ แล้วเราก็มีเรื่องปัญหาเรื่องดิน แล้วเราก็มีองค์ความรู้ที่จะไปพัฒนาได้ เรามีปัญหาเรื่องการจัดการน้ำ สิ่งเหล่านี้ค่ะ ที่เราหยิบขึ้นมาในการที่จะเอาไปพัฒนา แล้วเราก็เห็นผลสำเร็จค่ะ ส่วนสำคัญก็คือว่าความสำเร็จเราเนี่ยมันมีคนที่จะต้องไปลงมือทำอยู่ สาม ส่วนร่วมกันนะคะ ส่วนแรกแน่นอนที่สุดก็คือเกษตรกรนะคะ เพราะเขาเป็นผู้ที่จะต้องปฏิบัตินะคะ อันส่วนที่สองก็คืออาอาจารย์ ซึ่งเป็นภาคส่วนที่จะต้องนำองค์ความรู้เข้าไป ส่วนที่สามก็คือหน่วยงานภาครัฐนะคะ ซึ่งจะต้องเป็นหน่วยที่จะต้องให้งบประมาณในการที่จะมาขับเคลื่อนโครงการ สิ่งที่ทำให้โครงการของเรามาถึงเป้าหมายก็คือ การที่เรามีวิธีที่จะนำเอาองค์ความรู้ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยลงไปให้เกษตรกรปฏิบัติอย่างถูกต้องแม่นยำได้จริงนะคะ มันก็ทำให้ผลิตภาพในงานที่เราทำเนี่ยมันเพิ่มขึ้น และสิ่งนั้นเองอะค่ะก็จะนำไปสู่การสร้างรายได้ที่มากขึ้นให้ได้ตรงตามเป้าหมาย แล้ววันนี้เรายังพบว่ายิ่งเราทำนะคะ เราก็ยิ่งเห็นนะคะว่าโอกาสมันอยู่เต็มไปหมดนะคะ อย่างเช่นวันนี้เราก็เห็นแล้วว่าการปศุสัตว์ของประเทศเราเนี่ยเกษตรกรเนี่ยมีปัญหามาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาของอาหารสัตว์ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ หรือว่าในการเกษตรอื่น ราคาปุ๋ยก็แพง สิ่งเหล่านี้นะคะเรามีองค์ความรู้เรามีวัตถุดิบที่อยู่ในพื้นถิ่นอยู่แล้วนะคะ เราก็มีเป้าหมายนะคะว่าในเรื่องของอาหารสัตว์ก็จะเป็นอีกโครงการย่อยหนึ่งนะคะ ซึ่งจะสร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกรในโครงการของเราได้ เรามีเกษตรกรที่ปลูกกล้วย กล้วยก็จะมีต้นกล้วยนะคะ เป็นวัสดุเหลือทิ้งนะคะ ทีนี้กล้วยเนี่ยสามารถเอามาทำเป็นอาหารสัตว์ได้ ลำพังว่าเอากล้วยไปให้สัตว์กินก็ได้ประโยชน์ในระดับหนึ่งนะคะ แต่การเอากล้วยมาหมักโปรตีนเนี่ยจะเพิ่มจาก สองเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ เป็นการเพิ่มมูลค่าสร้างอาหารโปรตีนให้กับสัตว์เลี้ยงในพื้นถิ่นได้โดยใช้วัสดุจากพื้นถิ่น เรายังไม่พูดถึงเรื่องของการเอาสมุนไพรนะคะ เข้ามาใช้ร่วมในอาหารสัตว์ เพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสัตว์ได้ วันนี้เรามีโรคระบาดหลายโรคนะคะ อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็น lumpy skin ไม่ว่าจะเป็น อหิวาแอฟริกันในสุกรนะคะ ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับเกษตรกรเป็นอย่างมาก เราก็เลยมองว่านะคะ วันนี้เรามีความรู้ในเรื่องสมุนไพรจากอาจารย์ที่อยู่ในพื้นที่ สกลนครก็เป็นเมืองนะคะ เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายในเรื่องสมุนไพร และเป็นเมืองที่มีสภาพภูมิอากาศที่จะเหมาะเหมาะสมในการปลูกพืชสมุนไพร เราคิดว่าต่อไปนะคะ เราน่าจะมีโอกาสได้ใช้องค์ความรู้ได้ใช้สิ่งที่เรามีเพื่อเพิ่มศักยภาพให้วงการปศุสัตว์ในพื้นที่ของเราด้วยค่ะ ในส่วนที่เราคิดว่าเราอยากจะขยายผลนะคะ ยังประสบความสำเร็จได้ไม่เต็มที่ ก็เนื่องจากว่าในโครงการแรกนะคะที่เราทำเรามีสมาชิก ของเราอยู่ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย ท่านนะคะ เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการของเรา และเกษตรกรบางส่วนนะคะ ก็ยังไม่ได้มีรายได้ตามเป้าที่เราตั้งไว้นะคะ เราก็อยากจะเติมเต็มส่วนนั้น นั่นก็คือว่ายกระดับให้มีรายได้ตามเป้าหรือมากกว่านั้นนะคะ อันที่สองก็คือเราต้องการขยายเกษตรกรให้เพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะผลเนี่ยจะได้เห็นความชัดเจนนะคะ จะได้เป็นต้นแบบ จะได้ จะได้มองเห็นภาพว่าความสำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ครอบคลุมจริงๆนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่เราเราคิดว่าเราควรจะต้องเติมเต็มในโครงการของเราค่ะ เราเรามีนโยบายอย่างนี้นะคะในปีที่สอง หนึ่งก็คือเราจะขยายพื้นที่ไปในแนวนอนก็คือจากอำเภอวานรนิวาสนะคะเราก็จะ วานรนิวาสบ้านม่วงนะคะเราก็จะขยายไปอย่างอำเภอใกล้เคียงนะคะและในขณะเดียวกันแนวตั้งเราก็จะยกระดับนะคะจากการที่ทำในเรื่องต้นน้ำนะคะเราก็จะยกเป็นกลางน้ำและปลายน้ำเรื่องการตลาดแล้วก็ยังเป็นเรื่องของการตั้งนะคะเป็นบริษัท Social Enterprise ด้วย ดังนั้นก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับเกษตรกรในอีกหลาย ๆ พื้นที่ที่ยังไม่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมกับโครงการของเรา ให้ตั้งตารอนะคะ ว่าเราจะเปิดรับสมัครสมาชิกใหม่เมื่อไหร่นะคะ ก็แน่นอนที่สุดค่ะ โครงการของเราต้องขยายให้มากขึ้น เพื่อที่จะหยิบยื่นโอกาสนี้ให้กับเกษตรกรในวงกว้างค่ะ